น้องครับ มาเบิ่งเห็ดระโงกพี่น้อง งามๆ พี่น้อง เห็ดระโงกงามๆ ระโงกขาวพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นะครับ สะออนครับ สะออนเห็ดระโงก พี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่ งามๆ เลยนะครับ ฝั่งนี้อีกพี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่เป็นหมู่เดียวพี่น้อง เจ็ดดอกนะครับ กองอยู่นี่แหละพี่น้อง ครับ คักแน่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่ง จะเบิ่งนะครับ ดอกบานก็มีครับ นะ เป็นกีงามๆ ก็มีครับพี่น้องนะครับ นะ เทตะกร้าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง นะ นี่คือระโงกพี่น้อง จะเบิ่งเอานะครับ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้องนะครับ งามคัก งามคัก นะ อันนี้คือเห็ดระโงกขาวนะพี่น้อง ดอกงามคัก นะครับ ดอกนี้พี่น้องเบิ่ง จะเบิ่ง ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับ บานเพลอกว่าหมู่นะครับ เอ้ย ส่ำหน้าข่อยพี่น้องดอกนี้นะครับ พุ้นนะครับ นี่ก็ฟ้ามือข่อยอีกครับพี่น้องครับ เห็ดระโงกขาว เต็มตาเลยพี่น้อง เอ้ย พี่น้องครับ